สวัสดีกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงการทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink และก็ตารางทัวร์คอนเสิร์ตล่าสุดที่ทางค่าย วาย จี เพิ่งจะปล่อยออกมาสำหรับคอนเสิร์ตในประเทศไทยจะมีวันไหนคลิปนี้มีคำตอบนะคะ วันที่ เก้า สิงหาคมซึ่งก็คือวันนี้นะคะ ทางค่ายได้ออกมายืนยันการทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink โดยทางค่าย วาย จี คาดว่าจะมีผู้คนมาดูคอนเสิร์ตของ Blackpink มากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ซึ่งคอนเสิร์ตจะมีแสดงด้วยกันในสี่ทวีปก็คือทวีปอเมริกาเหนือยุโรปเอเชีย และก็โอเชียเนีย สำหรับสี่สาวจะเริ่มออกเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตในวันที่ สิบห้า และก็ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ และทางด้านของค่าย วาย จี ก็ออกมาพูดถึงทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink ว่าเราออกแบบและวางแผนไม่เพียงแค่อารีนาทัวร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสนามกีฬาด้วย เรากำลังทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการแสดงที่ดีที่สุด ด้วยทีมงานที่ดีที่สุดในแต่ละสาขา และสำหรับ Blackpink นะคะ จะปล่อยมิวสิกวิดีโอในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาในประเทศเกาหลีใต้ ถ้าในประเทศไทยก็ประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะ และในเดือนกันยายนก็จะเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง title และก็อัลบั้มเต็มของ Blackpink ออกมาอีกด้วย สำหรับข้อมูลสถานที่และเวลาในแต่ละประเทศที่ Blackpink จะไปแสดง ทางค่าย วาย จี จะคอยอัปเดตให้แฟนๆได้รู้นะคะ อย่างไรก็ติดตามช่อง Lisa Today เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวการทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink นะคะสำหรับในส่วนของ World Tour ของ Blackpink ในประเทศไทยของเรานะคะ จะมีการจัดคอนเสิร์ตในเดือนมกราคมวันที่ เจ็ดถึงแปด ที่กรุงเทพมหานคร ส่วนเรื่องของสถานที่ตอนนี้ยังไม่มีการระบุออกมานะคะ ว่าจะเป็นที่ไหน ก็รอให้ใกล้ๆถึงก็น่าจะมีความชัดเจนออกมา ในส่วนของเรื่องสถานที่และก็เวลาในการทัวร์คอนเสิร์ตของสี่สาว Blackpink ในเมืองไทย ว่าจะเป็นวันไหนและก็สถานที่ใดนะคะ และก็มากับเรื่องน่ายินดีของลิซ่าก็คือล่าสุดลิซ่ามีผู้ติดตาม ไอ จี อยู่ที่ แปดสิบจุดแปด ล้านคนไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของสี่สาว Blackpink แค่นี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันค่ะ